อีกหนึ่งเหตุการณ์ชีวิตจริงเนี่ยมันยิ่งกว่าละครสุดๆเลยนะครับภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นอยู่ณขณะนี้จะเป็นคุณป้าท่านหนึ่ง
ค่ะ อืม
คือมีชาวบ้านไปสังเกตแล้วว่าทำไมคุณป้าเนี่ยนะครับถึงหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตไปนั่งเหม่อลอยมองไปตามแม่น้ำเนี่ยนะครับเหมือนชีวิตเนี่ยไร้ค่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ้นหวังเป็นอย่างมากพอมีคนไปสอบถามว่าป้าป้ามานั่งทำไมตรงนี้ป้าถึงขนาดจะร้องไห้ออกมาเลยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยสามีของป้าป่วยหนักไม่รู้ชีวิตจะไปทางไหน
ค่ะ
ถึงขนาดที่สามีเนี่ยแย่งชามข้าวหมากินแล้วนะครับเพื่อประทังชีวิตไปวันๆครับ
โอ้โฮ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใจเย็นครับ ผมมาช่วยผมมาช่วยผมมาช่วยใจเย็น ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องผมมาช่วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาช่วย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  ผมเป็นกำลังใจให้นะ
สภาพร่างกายและก็จิตใจของป้าณขณะนี้ยิ่งกว่าหมดอาลัยตายอยากนะครับเพราะว่าไม่รู้จะช่วยเหลือสามีอย่างไรถึงขนาดไปแย่งชามข้าวหมากินเลยนะครับเมื่อช่วงเย็นวันนี้ร้อยตำรวจตรีพรศักดิ์เสน่หารองสารวัตรฝ่ายป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับแจ้งนะครับว่ามีเหตุเหมือนกับว่าป้าคนนี้จะฆ่าตัวตายหรือเปล่าบริเวณท่าน้ำบางประกงด้านหลังวิทยาลัยอาชีวศึกษาก็เลยเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยคุณป้าอายุสักห้าสิบปีใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนั่งไปก็ร้องไห้ไปกู้ภัยก็เลยประสานทีมบุกชาร์จแบบย่องย่องนะครับเข้าไปดึงตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย จากการสอบถามทราบชื่อก็คือป้าแอดครับอายุห้าสิบสี่ปีอยู่ในสภาพร้องไห้เสียใจบอกว่าหนุ่มเอ้ย ป้าเนี่ยไม่มีเงินซื้อข้าวให้สามีที่ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยกินอีกต่อไปแล้วสามีหิวข้าวเหลือเกินพอมีคนนำข้าวกับเศษอาหารมาให้สุนัขจรจัดแถวนั้นกินสามีของป้าก็จะไปแย่งข้าวหมากินทำให้ป้าเนี่ยรับไม่ได้กับสิ่งที่เห็นรู้สึกเจ็บปวดหัวใจที่ป้าดูแลสามีไม่ได้ทั้งทั้งที่ตนเองก็พยายามจนถึงที่สุดแล้ว ป้าแอดบอกกันนะครับว่าป้าก็พยายามจะไปทำอาชีพนะขับรถจักรยานยนต์รับจ้างหาเงินมาเลี้ยงดูสามีแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆของภายในบ้านแต่รายรับที่ได้มามันก็ไม่พอรายจ่ายทำให้รู้สึกน้อยใจกับโชคชะตาอยากจะมาจบชีวิตที่ท่าน้ำเพื่อไม่อยากรับรู้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้อีกแล้วครับ
คนเดียวหนูเหนื่อยแล้วหนูเคยผ่านจุดนี้มาแล้วหนูไม่อยากเป็น เนี่ยอยากเห็น หนูก็ป่วย
เอาแฟนป่วย
แล้ว หนูหาคนเดียวอ่ะ
แฟนแฟนป่วยเป็นอะไร
เส้นเลือดสมองตีบ
อ๋อเส้นเลือดสมองตีบอายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเยอะไหม หกสิบ
วันนี้ก็ไปเอาข้าวหมามากินหนูทำใจไม่ได้ หนูเป็นคนไม่ดีที่ดูแลครอบครัวไม่ได้ หนูอยู่หนูก็ต้องเห็นก็เป็นแบบนี้ไงหนูอยู่หนูก็ต้องรู้รู้ว่าลูกไม่เคยแย่แต่แม่
ในเบื้องต้นนะครับตำรวจกับกู้ภัยได้เกลี้ยกล่อมจนจิตใจของป้าเนี่ยสงบลงแล้วแล้วก็เอาเครื่องบริโภคอุปโภคประเภทข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มมามอบให้กับป้าเพื่อใช้เลี้ยงชีพชั่วคราวไปก่อนแล้วก็มอบเงินติดตัวไป หนึ่งพัน บาทนะครับล่าสุดวันนี้เริ่มมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับและยังไปเอาจานดาวเทียมของป้าเนี่ยกลับคืนมาหลังจากถูกโจรขโมยไปก่อนหน้านี้ นายกฤษดาประธานกรรมการวัดสมานรัตนารามตัวแทนท่านเจ้าคุณพระราชวชิระประชานาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรานำเงินสดมามอบให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมกับเครื่องอุปโภคข้าวสารอาหารแห้ง นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานพัฒนาสังคม
คือเขาวางไว้ตรงนี้
ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสิ่งแวดล้อมเข้าพูดคุยเรื่องต่างๆหลังจากนี้จะวางแผนให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆต่อไปจนป้าแอดมีความรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยแตกต่างจากเดิมนะครับราวฟ้ากับเหวแค่เพียงข้ามวันเนื่องจากที่ผ่านมารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนชีวิตไม่เหลือใครอีกทั้งยังไม่สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวพอมาเห็นสามีไปแย่งข้าวหมากินก็เสียใจจึงอยากจะไปให้พ้นจากโลกใบนี้ มาวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับทั้งส่วนราชการกู้ภัยนักข่าวและที่ขาดไม่ได้ก็คือประชาชนที่สงสารป้าโอนเงินมาช่วยแล้วก็เอาสิ่งของต่างๆมาให้ ใช้ชีวิตใหม่ของตนเองกับสามีเนี่ยดีขึ้นเหลือเกินครับ
จากวันนี้ได้รับกำลังใจจากพวกพี่ๆจากหน่วยหน่วยงานรัฐ ทำให้แอดมีกำลังใจต่อสู้ต่อไป ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้แอดและเจ้าหน้าที่รัฐทุกท่าน นักข่าวสื่อที่ให้โอกาสพี่น้องประชาชนที่ช่วยเหลือณวันนี้ หนูขอขอบคุณมากค่ะ
แล้วเราวางแผนยังไงครับกับเงินก้อนนี้เราจะไปปลดหนี้อะไรยังไงบ้าง
ก็คือไปปิดรถค่ะ แล้วก็อาจจะดูแลในส่วนเรื่องของเช่าหอค่ะ
มีกำลังใจขึ้น
มีกำลังใจขึ้นค่ะ
ยิ้มได้แล้วเนาะตอนนี้
ใช่ค่ะ
เมื่อวานเนี่ย
นอกจากนี้หัวหน้าสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้ประสานโรงพยาบาลพุทธโสธรให้พาป้าแอดไปตรวจสุขภาพเนื่องจากมีความเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับเพื่อจะได้พูดคุยกับหมอแล้วก็รับยาปฏิชีวนะรักษาอาการกันต่อไปครับ
ค่ะ